ผมไปกู้เข้ามา ก็เป็นที่มาของเงินสด จ่ายปันผลนะ เป็นที่ใช้ไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปเป็นฝั่งง่ายๆนะ อะไรก็ตามที่อยู่ในฝั่งสินทรัพย์ ยกเว้นรายการเงินสดนะฮะทุกรายการที่อยู่บนสินทรัพย์ถ้ามันเพิ่มขึ้น ถือว่าเป็น ที่ใช้ไป ของตัวเงินสด ถูกไหมครับเพราะเราต้องจ่ายเงินออกไปเพื่อให้ได้สินทรัพย์ประเภทนั้นเนี่ยเข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นหนี้สินกับทุน ตามทิศทางเลยครับถ้ามันเพิ่มขึ้นก็คือเป็นที่มา ถ้ามันลดลงก็คือเป็นที่ใช้ไปของเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย เราทำความเข้าใจเรื่องเครื่องหมายเรียบร้อย นะครับทีนี้ลองมาแยกประเภทดู นะครับ ตัวงบกระแสเงินสดเนี่ยมันมี3ตัวนะครับคือกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน นะครับแล้วก็กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน แล้วก็กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินนะครับ ทั้ง3อันเนี่ยบวกกันออกมานะครับก็คือเป็นกระแสเงินสดสุทธิดูว่าในงวดนั้นในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ย บริษัทนะครับสามารถเอาสินทรัพย์เราไปบริหารแล้วก็สร้างกระแสเงินสดที่เป็นบวกหรือลบขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้ตัวกระแสเงินสดที่ มีความสำคัญที่สุด ในการดำเนินงานที่เราจะวัดกันนะครับ มันคือตัว กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานนะครับถ้ากระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานเนี่ยนะครับถามว่า มันมาจากตรงไหนได้บ้าง อันแรก มันมาจากงบกำไรขาดทุน ถูกไหมครับรายการที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนคือรายการที่เกิดจากการ operate ในชีวิตประจำวัน ถูกไหมครับอะไรที่เป็นรายได้ก็เป็นที่มา ค่าใช้จ่ายก็เป็นที่ใช้ไปของเงินสดแค่นั้นเอง นะครับทีนี้เนี่ยมันยังไม่หมด นะครับอย่างสมมุติว่า รายการที่เอาต้องเอามาเข้าเกี่ยวเนี่ย มันมีรายการที่เกิดจากตัวงบดุลด้วยนะครับอย่างที่เราบอกกันเมื่อกี้นี้ว่าอย่างสมมุติถ้าผมจะเพิ่มตัว credit term ให้ลูกหนี้ นะครับจาก1เดือนเป็น2เดือน ตรงนี้เนี่ยผมจะต้องมี การ จ่ายออกไปของเม็ดเงินทุนเพราะว่าต้องมีการเพิ่มในส่วน credit term ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามา ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยรายการที่เกี่ยวกับ operation ปกติเนี่ยนะครับถ้ามองตามโครงสร้างงบดุลนะครับนึกภาพตามนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของผม นะครับมันคือสินทรัพย์ถูกไหมครับรายการที่เกี่ยวข้องกับ operation นะครับก็คือรายการที่อยู่กรอบข้างบน นะครับคือสินทรัพย์หมุนเวียน ยกเว้นเงินสดนะครับเป็นรายการที่เกี่ยวกับ operation ทั้งนั้นเลยรายการที่อยู่ข้างบนนั่นคืออะไรครับ ลูกหนี้การค้า สินค้าคงเหลือ แล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆในโซนนี้ เกี่ยวกับเรื่องของตัว operation ทั้งหมด นะครับแล้วก็จะมีตัวฝั่งทางด้านหนี้สินเนี่ยก็คือฝั่งทางด้านเจ้าหนี้การค้า อีกตัวหนึ่ง ที่เกี่ยวกับเรื่อง operation นะครับแล้ว investment ล่ะมันเกี่ยวกับธุรกรรมที่อยู่ทางฝั่งไหนของงบ ก็คืองบดุล ฝั่งซ้ายที่เป็นสินทรัพย์นะครับแต่เป็นสินทรัพย์ประเภท ไม่หมุนเวียน แบ่งโซนได้เลยนะครับ4โซนนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนหนี้สินหมุนเวียนหนี้สินไม่หมุนเวียนไอ้โซนที่เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันเป็นธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับตัว investment เช่นอะไรครับซื้อขายเงินลงทุน นะครับเพิ่มซื้อสินทรัพย์เพิ่มขายสินทรัพย์ออก นะครับหรือว่า ไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไป ที่ได้มาซึ่งสินทรัพย์แล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็มีรายการแค่นี้ investment เนี่ยจะเป็นรายการที่ค่อนข้างสั้นนะครับอยู่ทางฝั่ง ขวามือซ้ายมือข้างล่างนะครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับส่วน financing มันคืออะไรครับอะไรก็ตามที่เราจัดหาเงินทุนเข้ามาหรือว่าใช้จ่ายคืนหนี้อะไรออกไปนะครับก็คือที่เป็นพวก term loan ทั้งหลาย ทั้ง short term และ long term นะฮะพวก term loan ทั้งหลายเนี่ยเป็น form financing แล้วก็ส่วนขวาข้างล่างคือส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยเป็น financing นะครับ เพราะนั้นถ้าทำความเข้าใจ2เรื่องนี้ นะครับรู้ว่าอะไรเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีเงินเข้า อะไรที่ทำแล้วเงินไหลออก อันนี้ไปครึ่งหนึ่งละนะครับแล้วก็มาแยกส่วน นะครับให้เป็นชิ้นๆไปนะครับว่าธุรกรรมประเภทไหน เกี่ยวเรื่องกับการดำเนินธุรกิจปกติการดำเนินงานเอามากองรวมกันไว้ นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเงินลงทุน ก็เอามากองรวมกันไว้ แล้วส่วนที่เกี่ยวข้องกับ financing ก็แยกมาอีกกองหนึ่ง นะครับ3กองนี้รวมกันได้กระแสเงินสดสุทธินะครับเพียงแต่ว่า ตัวกระแสเงินสดนะครับซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับก็คือตัวกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน นะครับพวกคิดภาพดูนะครับ ถ้าย้อนกลับไปภาพนี้นิดนึงนะครับถ้าเราทำธุรกิจมานะครับ แล้วมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกเนี่ย ผมมองว่าโดยสภาพแล้วมันปลอดภัยนะครับเพราะว่าเงินที่ได้ออกมาจากการเอา asset ไปบริหารแล้วมีเม็ดเงินออกมาจากการทำธุรกิจเนี่ยนะครับเงินที่ได้เราสามารถเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ เอาไปคืนหนี้ก็ได้ เอาไปลงทุนเพิ่มก็ได้ เอาไปจ่ายปันผลก็ได้ ถ้า CFO กระแสเงินสดเป็นบวกเนี่ยผมมองว่ามีชัยไปกว่าครึ่งละ แต่ตรงข้ามถ้ากระแสเงินสดมันเกิดเป็นลบขึ้นมา อันนี้แหละครับมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ บ่งชี้ของปัญหาก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับถ้ากระแสเงินสดเป็นลบ เราต้องทำยังไงอ่ะ ต้องหาเงินมาใส่ถูกไหม นะครับถ้าเรามีเงินสดที่ค้างอยู่ใน balance sheet ก็เอาตรงนั้นมาจับจ่ายใช้สอยไป นะครับเพราะทำธุรกิจแล้วลงทุนมากไปกระแสเงินสดเข้ามาไม่ทันมันก็ติดลบ นะครับก็ต้องเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยเอาไปโปะ ถูกไหมครับถ้าเงินหมด ทำไง ก็ต้องขายของเก่าละ asset ตัวไหนไม่ใช้งาน ก็ต้อง liquidate ไป investment ไหนที่มีอยู่มีสภาพคล่อง ถ้าขายแล้วไม่กระทบกระเทือนมากก็ต้องขายไป นะครับแต่บริษัทไหนมันจะมีของขายมากขนาดนั้น ถูกไหมครับทำได้ก็แบบชั่วคราวแต่สุดท้าย ก็ไปเหลือที่พึ่งสุดท้ายแล้วครับก็ต้องหาเงินจากธุรกรรมทางการเงินมี2ทาง นะครับก็คือ ไม่กู้เพิ่ม ก็เพิ่มทุน นะครับซึ่งตัวที่เป็นข้อจำกัดของมันเนี่ยมันก็มีนะครับถ้าหากว่า อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน ยังไม่เยอะมากเกินไป คุณอาจจะกู้เพิ่มได้แต่พอกู้ถึงระดับหนึ่งแล้ว แบงก์ก็คงไม่ยอมปล่อยแล้วล่ะ นะครับยังกู้ไปจนทั้ง DE หนี้สินต่อทุนเนี่ยมันขึ้นมา2เท่าแล้วถ้าขึ้นมาขนาดนี้ผมมองว่าหาแบงก์ปล่อยยากเต็มที นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นหัวใจนะครับคือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับหรือว่า CFO นะครับแล้วผมบอกตอนต้นว่างบกระแสเงินสดเนี่ยมันเป็นงบที่จัดทำบนเกณฑ์เงินสด อะไรที่ไม่ใช่เงินสดไม่บันทึก ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้าผมมีเจตนา ทำธุรกิจเหมือนเดิมนะแต่ผมมีเจตนาที่จะทำให้ CFO หรือกระแสเงินสดเนี่ย มันสูงขึ้นมาผิดปกติเนี่ย คิดว่าทำได้ไหม มีวิธีการไหนไหมที่ทำได้ ทำได้ไหมครับ มีใครคิดออกไหม ทำได้ หลอกๆกันเลยแหละ ทำได้แต่มันเป็นการ ทำได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วสุดท้ายคุณก็กลับเข้าสู่สภาพเดิม ทำยังไงครับ ถ้าผมอยากให้ CFO เป็นบวก ผมไปลด credit term ลูกค้าได้ไหม ลดลูกหนี้การค้า ผมไปลดสต็อกได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมผมไปขอ credit term เจ้าหนี้ การค้าเพิ่มทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับอย่างเช่น credit term ที่เคยให้ลูกค้าเนี่ยผมเคยให้เดือนหนึ่ง ผมก็บอกว่าลูกค้าครับผมขอเป็น2 week ได้ไหมครับ อย่าเอาเลยครับ1เดือนมันจะทำให้เราลืมหนี้ลืมสินกันเปล่าๆนะครับขอแค่2สัปดาห์แล้วกัน พอทำไปเรื่อยๆลูกค้าคงบอกว่า ได้ครับงั้นผมไปซื้อรายอื่น ใครจะมาทนซื้ออยู่ ถูกไหมฮะ หรือสต็อก ผมเคยมีสต็อกอยู่ใครสั่งสินค้าผมเนี่ยผมส่งได้ภายใน2 week นะครับผมต้องการลดสต็อก ผมก็บอกว่า ลูกค้าที่เคารพ เนื่องจากมีความจำเป็นบางประการเราขอยืดเวลาการส่งมอบสินค้า จาก2 week กลายเป็น1เดือน ถ้ายืดออกไปแบบนี้ผมลดสต็อกถูกไหม ลดสต็อกเป็นที่มาหรือที่ไปครับ เป็นที่มาของกระแสเงินสด ใช่ไหมครับเพิ่มไอ้ลดไอ้ตัว credit term ให้ลูกค้าก็เป็นที่มา ของกระแสเงินสด ถูกไหมครับ ถ้าซัพพลายเออร์เครดิตนะครับเขาเคยให้เรา1เดือน เราขอเป็น2เดือน เขาก็คงบอกว่างั้นไปซื้อคนอื่น เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเราจะทำให้มันหลอกตาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นมาได้ เป็นครั้งคราวเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย มันไม่สามารถอยู่ได้ในเรื่องของการทำธุรกิจปกติ มันก็ต้องกลับเข้ามาสู่ลูปเดิมอยู่นั่นเองนะครับก็คือว่าต้อง operate ไปบนสถานะความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่สุดท้ายเนี่ยเวลาย้อนกลับมานะ อาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่ตกแต่งได้แต่ผมมองว่ามันหลอกตาได้ไม่นานเท่าไหร่ นะครับทีนี้เนี่ย ถามว่าจำเป็นไหมที่บริษัท จะต้องมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกเท่านั้นถึงจะเป็นบริษัทที่ดี ผมว่าต้องดูเหตุปัจจัยด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยเขายอมให้กระแสเงินสดมันติดลบ เพื่อที่จะลงทุนขยายธุรกิจใหม่ๆทำกิจการใหม่ๆนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย ถ้าผมพัฒนาเฉพาะโครงการแนวราบก็คือพวกบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เนี่ยนะฮะ รอบธุรกิจผมสั้นมากเลย นะครับผม ซื้อที่ดินมานะครับพออยู่ที่เริ่มปรับปรุงทำโครงสร้างเสร็จปุ๊บพอเปิดขายเนี่ย เขาก็จะ มีรอบในการที่ก่อสร้างและส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย6เดือนโดยเฉลี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน8เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย รอบธุรกิจผมมันสั้นอยู่แค่นี้พอ จ่ายเงินออกไปในการก่อสร้างปุ๊บ6เดือน8เดือนเนี่ยมันกลับมาพร้อมกำไรเป็นกระแสเงินสดก้อนใหม่แล้วมันก็หมุนเข้ามาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็สบาย แต่ทีนี้เราเห็นว่าเอ๊ะตลาดเนี่ยหลังๆผมว่าคอนโดมิเนียมมันมาแรงมากเลยนะใครเปิดมาก็ขายหมด ถ้าผมตัดสินใจเปลี่ยนนะครับไม่ใช่เปลี่ยนนะไปเพิ่มทำโปรเจกต์คอนโดมิเนียม รอบธุรกิจมันจะยาวขึ้นเพราะว่าอะไรครับคอนโดมิเนียมเนี่ยจากจุดที่ขายจนถึงจุดที่ส่งมอบให้ลูกค้าได้เนี่ยถ้าเป็นตึก8ชั้นก็ปีหนึ่งละ ถ้ามากกว่า8ชั้นนะครับก็ปีกว่านะครับบางโปรเจกต์เนี่ย3ปี4ปีก็มีนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับอย่าง The River ของ Raimon Land ก็ใช้เวลากันตั้งหลายปีถูกไหมครับกว่าจะเสร็จ Noble ตรงเพลินจิต ก็ใช้เวลา4ปีมั้งถ้าจำไม่ผิด กว่าที่จะเสร็จแล้วช่วงเวลาระหว่างที่พัฒนาเนี่ย ถามว่ามีกระแสเงินสดเข้าทางไหนบ้าง มีแค่เงินดาว ซึ่งเงินดาวเยอะไหม ไม่เยอะหรอกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่ต้องใส่เงินเข้าไปในการก่อสร้างในการพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยกระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบไหม มันติดลบนะ ถูกไหมครับแต่ถ้าติดลบด้วยเหตุนี้แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่มันมี potential มีศักยภาพเนี่ย สุดท้ายเมื่อโอนกระแสเงินสดมันไหลกลับเข้ามาหมดเลย ถูกไหมครับหนี้สินที่เคยมีมาเนี่ยมันก็ถูก cash flow ตรงนี้เอาไปชำระคืนแล้วก็หักกลบได้หมด แล้วก็เหลือเงินสดในการที่จะขยายต่อไปด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ช่วงที่เขาพัฒนาแล้วกระแสเงินสดติดลบเนี่ย คิดว่าเขาผิดไหม ไม่ผิดหรอก ทางตรงข้าม นะครับถ้าผมไม่เปลี่ยนไม่ขยายผมทำมันแค่เหมือนเดิมนี่แหละ ตลาดมันจะดีแค่ไหนไม่สนใจผมก็ทำเหมือนเดิม ทำแนวราบเหมือนเดิมหมุนเวียนไปเรื่อยๆกระแสเงินสดเนี่ยไม่มีทางติดลบหรอก แต่ถามว่าถ้าเทียบกับคนที่ทำตอนต้นเนี่ย ยอมที่จะติดลบแล้วไปขยาย เพื่อจะใหญ่ขึ้นในอนาคตเนี่ย ใครดีกว่ากัน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นตัวกระแสเงินสดติดลบนะครับอย่าเพิ่งไปบอกว่าเขาแย่ไปซะหมด ต้องดูด้วยว่าติดลบเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร นะครับเขาจะทำอะไรจะขยายอะไรนะครับถ้ามันมีเหตุผลแล้วทำให้กิจการมันโตในอนาคตเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับตรงกันข้ามถ้าเป็นบวกตลอดแต่ไม่ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรใหม่ๆเลยเนี่ยผมว่าบางครั้งอันนี้มันน่าจะเป็นข้อเสียซะมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น เวลาดูตัวกระแสเงินสดเนี่ยนะครับยังไงก็ตามนะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญนะครับกับสาเหตุของมันว่ามันเกิดจากอะไรมันไปยังไงมันมายังไง นะครับทุกอย่างเนี่ย ต้องเคลียร์ให้ได้นะครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ ถัดมานะครับเป็นกระแสเงินสดนะครับจากกิจกรรมลงทุน กิจกรรมลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วโดยอาการเนี่ยมันเกิดแค่ ในฝั่งซ้ายข้างล่างก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเป็นหลัก นะครับ ธุรกรรมประเภทนี้คืออะไรครับ ซื้อสินทรัพย์ขายสินทรัพย์ซื้อเงินลงทุนขายเงินลงทุนไม่เชื่อลองดูในงบกระแสเงินสดสินะครับในส่วนนี้เนี่ยเต็มที่ก็มี 4-5 บรรทัดแค่นั้นแหละมีอยู่แค่นี้ นะครับ มันก็เป็นเรื่องของการซื้อขายไปมานะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่เล็กมากนะครับแล้วมันสำคัญยังไงนะครับก็จะบอกว่าที่ตัวนี้มันมีความสำคัญเนี่ยเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบอันนึงนะครับในการคำนวณกระแสเงินสดสำหรับการประเมินมูลค่าหุ้นที่เรียกว่า free cash flow นะครับเวลานักวิเคราะห์นะครับจะทำการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยนะครับกระแสเงินสดที่เขาเอามาใช้คิดลดเนี่ยนะฮะ เขาใช้ free cash flow นะครับคอนเซปต์ของตัวนี้คืออะไรครับ เวลาเราจะประเมินมูลค่าอะไรเนี่ย เราก็ต้องดูว่า asset ที่เราจะประเมินมูลค่าเนี่ยนะครับมันเป็น asset ที่จะสร้างกระแสเงินสดในอนาคตเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อเราทำประมาณการกระแสเงินสดอนาคตแล้วเนี่ยเราก็ discount ไอ้ตัวกระแสเงินสดในอนาคตให้เป็นมูลค่าปัจจุบัน เพื่อที่จะบอกว่าสินทรัพย์ตัวนี้ถ้ามองจากกระแสเงินสดที่เขาจะสร้างให้เราได้ในอนาคตแล้วณมูลค่าปัจจุบันเขาควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับทีนี้ ใจความสำคัญของมันก็คือว่าตัวกระแสเงินสดนะครับที่ถูกเอามาใช้ในการคำนวณ discount cash flow หรือคิดลดกระแสเงินสดนี่นะครับมันคือ free cash flow ที่เรียกว่ากระแสเงินสดอิสระ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการใช้ CFO กระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับเอามาบวกกับกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน นะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราทำธุรกิจแล้ว มีกระแสเงินสดเป็นบวก ตัดภาระ ในส่วนที่เราจะต้องจ่ายเพื่อการลงทุนเนี่ยทิ้งออกไป ดูแล้วเราเหลือเงินสดเท่าไหร่ เงินสดตัวนี้เราเรียกว่าเงินสดอิสระ เพราะมันอิสระถึงขั้นที่ว่าคุณเอาไปคืนหนี้ก็ได้ นะครับหรือเอาไปจ่ายปันผลก็ได้ หรือไม่ทำอะไรจะเก็บไว้เฉยๆก็ยังได้ ถูกไหมครับ อันนี้คือกระแสเงินสดอิสระนะครับ ก็จะใช้กระแสเงินสดอิสระตัวนี้นะครับในการคำนวณ นะครับคิดลดกระแสเงินสดออกมานะครับ ในที่นี้เนี่ยผมคงไม่ลงไปถึงว่ากระแสเงินสดอิสระมันมีกี่ประเภท นะครับ จริงๆมันมี 2 ประเภทนะครับ ก็คือกระแสเงินสดอิสระ cash flow to firm นะครับ แล้วก็ cash flow free cash flow to equity นะครับ ซึ่งมันก็มีหลักการที่ต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ แต่ไม่อยากลงไปถึงนั้นให้เป็น concept ก็พอว่า เนี่ยถ้าเอากระแสเงินสดจากการดำเนินงาน บวกด้วยกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน นะครับ มันคือตัวกระแสเงินสดอิสระนะครับ ถ้าทำธุรกิจมาเป็นบวกนะครับ มีภาระในการจ่ายลงทุนเยอะๆ ไอ้ตัวเลข investment มันก็ติดลบไปเองนะครับ เมื่อเอามาบวกกันก็จะเหลือกระแสเงินสดที่มันน้อยลง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของมันมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัว กระแสเงินสดนะครับจากกิจกรรมการลงทุน ถัดมานะครับก็คือ กระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินทุนนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็น source of fund อย่างหนึ่ง นะครับ ทั้งขาบวกและขาลบนะครับ ถ้าเราระดมเงินทุนมานะครับ มันก็เป็นที่มาของเงินทุนถูกไหมครับ ถ้าจ่ายคืนเงินกู้นะครับ หรือว่าจ่ายเงินปันผลนะครับ มันก็เป็นที่ใช้ไป นะครับ เป็นกระแสเงินสดที่ไหลออกของกิจกรรมลงทุนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัว กำหนดตอนท้ายนะครับว่าแหล่งพึ่งพิงเงินทุนของเราเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า ถ้า CFO เป็นบวกนะครับ ทุกอย่างที่ตามมาเนี่ยมันดูจะโอเคไปหมด สินทรัพย์ก็ไม่ต้องขายทิ้ง อาจจะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำนะครับ พอมาถึงกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยก็อาจจะคืนเงินกู้ไปก็ได้ หรือจ่ายเงินปันผลมากหน่อย ถ้าหนี้สินมันต่ำๆนะครับ แต่ถ้ามันติดลบปุ๊บ นะครับ ก็ต้องหาเงินแล้ว นะครับ ถ้าลงมาถึงขั้นสุดท้ายคือ cash flow from financing แล้วเนี่ย ก็ต้องมองว่า ทางเลือกในการจัดหาแหล่งเงินทุนเนี่ยจะมาจากตรงไหน นะครับ มาจากการกู้หรือว่ามาจากตัว การเพิ่มทุน อันนี้ก็แล้วแต่โครงสร้างการเงินที่เป็นมานะครับแล้วก็ที่อยู่ในสถานะในปัจจุบันว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนมันสูง ก็ต้องไปเพิ่มทุนละ นะครับเพราะคงไม่มีใครไปปล่อยกู้นะครับแต่ถ้ามันต่ำอยู่ก็อาจจะมีรูมในการกู้ต่อนะครับทีนี้เวลานักวิเคราะห์ดูเนี่ยเราดูยังไงครับว่าบริษัทไหนจะขยายได้หรือขยายไม่ได้นะครับสมมุติว่าเขาบอกว่าขยายตัว 30% ปัญหาของเราคือว่า ถ้าขยาย 30% เนี่ย ต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ไปดูที่ความพอเพียงของไอ้ตัวกระแสเงินสดตัวนี้แล้วก็ไปดูโครงสร้างการเงิน นะครับ ถ้า DE นะครับเขาตั้งเป้าว่า2เท่า ถ้ามันวิ่งมาเกิน2เท่าแล้วเนี่ยหรือว่าแตะ2เท่าแล้ว นะครับถามว่า ถ้าจะขยายขนาดนั้น เอาเงินมาจากไหนกู้ได้ไหม ก็ไม่ได้แล้วล่ะใช่ไหมครับมันก็เหลือทางเดียวคือเพิ่มทุน พอมาเพิ่มทุนเสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูว่ามัน return ที่มันจะได้เนี่ยมันคุ้มค่ากับไอ้ dilution ที่มันจะเกิดขึ้นไหม dilution คือจำนวนหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มตัวหารเข้ามานะครับก็ตรงนี้ ก็เป็นประเด็นอยู่ นะครับถ้าไม่มีอะไรที่ชัดเจนพอที่บอกว่ามันจะมี source of fund ตรงไหนมาแล้วใช้การขยายเนี่ยถามว่า investor จะเชื่อแผนที่เราพูดไปหรือเปล่าที่บอกว่าเราบอกจะโต 30% แต่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวแหล่งเงินทุนเนี่ยมันจะมาจากไหน นะครับอันนั้นคือในเคสหนึ่งนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของ การใช้กระแสเงินสดถ้ามันมีเหลือเยอะๆนะครับเคยได้ยินเรื่องการซื้อหุ้นคืนไหมครับ นะครับ หรือว่า treasury stock นะครับตัวนี้เนี่ยเขาเปิดทางทำให้ทำได้ทีละ 10% คือถ้าหากว่า ทำธุรกิจแล้ว มีกระแสเงินสดเหลืออยู่นะครับแล้วบอกว่าไม่มีภาระหนี้ที่จำเป็นต้องใช้กระแสเงินสดไปคืนเนี่ยนะครับในช่วง6เดือนข้างหน้านะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาเปิดโอกาสนะครับให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะซื้อหุ้นตัวเองเนี่ยคืนได้ นะครับซื้อคืนได้ทีละ 10% นะครับแต่ข้อแม้ก็คือว่า ถ้าลงมือซื้อคืนแล้ว นะครับจะต้องถือหุ้นตรงนี้ไว้อย่างน้อย6เดือน นะครับเมื่อพ้น6เดือนไปแล้วถ้าจะขายจึงจะสามารถทำได้ นะครับแต่ถ้าไม่ขายนะครับเก็บไว้ครบ3ปี นะครับสามารถเอาไปจดทะเบียนลดทุนได้เลยแล้วมันมีผลดียังไง นะครับเวลาซื้อหุ้นคืนมาเนี่ยนะครับผลประการแรกก็คือว่า มันจะทำให้จำนวนหุ้นหมุนเวียนในตลาด ลดลง ถูกไหมฮะ ปริมาณหุ้นหมุนเวียนในตลาดลดลงมันก็เข้าหลัก demand supply ถ้าความต้องการซื้อหุ้นมันยังมี demand ซื้อหุ้นมันยังมีแต่ supply มันลดลงเนี่ยราคาหุ้นอาจจะขยับขึ้นมาก็ได้ อันที่2นะครับหุ้นที่ซื้อคืนมาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาไปคำนวณ EPS คือไม่ถูกนับเป็นตัวหารสมมุติว่าผมมีอยู่100ล้านหุ้นนะครับผมซื้อคืนมา 10% นะครับในการคำนวณ EPS ในรอบต่อไปเนี่ยตัวหารของผมคือ90ล้านหุ้นเท่านั้นไม่ใช่100ล้านหุ้น นะครับหุ้นที่ซื้อคืนมาไม่ต้องเอาไปเป็นตัวหารซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ EPS มันจะสูงขึ้น แล้ว Dividend per share ก็จะสูงขึ้น นะครับอันนี้ก็คือข้อดีที่มันจะเกิดขึ้นบางครั้งนะครับ ที่ผ่านมาเราเคยเห็นเหมือนกันนะครับบริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลเสร็จปุ๊บ มีเงินเหลือประกาศซื้อคืนหุ้นด้วย นะครับแปลว่า เมื่อ X แล้วหุ้นห้ามลง <laughs> ถ้าลงมาเดี๋ยวมีซื้อกลับอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเก็บไว้ครบ3ปีแล้วนะครับไม่มีการขายออก เอาไปจดทะเบียนลดทุนเลยก็ได้ นะครับแต่ตรงนี้มันมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งเหมือนกันก็คือตลอดเวลาที่เราอยู่ระหว่างการซื้อคืนหุ้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราถือครองหุ้นที่ซื้อคืนไว้แล้วเนี่ย มีข้อห้ามประการหนึ่งก็คือว่า ห้ามเพิ่มทุนจดทะเบียนใหม่ นะครับถ้าจะเพิ่มทุนจดทะเบียนใหม่คุณจะต้องไปขายหุ้นที่ซื้อคืนมาเนี่ยออกไปก่อน จะขายในตลาดขายยกบล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องขายออกไปก่อน นะครับขายหมดแล้วถึงจะสามารถดำเนินการเพิ่มทุนจดทะเบียนได้เพราะฉะนั้นคนที่จะทำแบบนี้นะครับคือคนต้องรู้แล้วว่าไม่ได้มีภาระอะไรที่มันหนักหนาสาหัสในการที่จะต้องไปลงทุน ในอนาคตหรือว่าต้องใช้กระแสเงินสดเยอะๆในอนาคตไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัดได้นะครับแต่วิธีการทั้งหมดนี้เนี่ย คงไม่แนะนำนะครับสำหรับบริษัทที่ ดูแล้วเนี่ย สภาพคล่องหมุนเวียนของหุ้น ในตลาดมันมีน้อยอยู่แล้ว นะครับเพราะว่ายิ่งทำไปเนี่ยนะครับ free float ท่านก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับเมื่อ free float น้อยไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าหุ้นของท่านก็จะไม่มีการ active ไม่ได้มีการซื้อขายหมุนเวียนที่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นปัญหาที่ไปซ้ำเติมในเรื่องของตัว free float ของหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มีข้อจำกัดตรงนี้นะครับ2ข้อก็คือเรื่องของการเพิ่มทุน แล้วก็ free float ของหุ้นในบริษัทจดทะเบียนนะครับยิ่งคนที่มีเป้าหมายว่าอยากจะดันหุ้นเราเนี่ยเข้าไปสู่เซ็ต100หรือเข้าไปสู่เซ็ต50 อันนี้ต้องระวังใหญ่ เพราะว่าถ้ามองเกณฑ์นะครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆ เกณฑ์ในการที่จะคำนวณหุ้นเข้าไปในเซ็ต100หรือเซ็ต50เนี่ย เขามีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ อันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะ อันแรกเนี่ยเขาจะเอา list รายชื่อหุ้นที่ Market Cap ใหญ่ที่สุด 200 อันดับแรกมาก่อน เอามากางเลยว่ามีอะไรบ้าง Market Cap ใหญ่ที่สุด 200 อันดับแรกนะครับ หลังจากนั้นใช้ตะแกรงร่อนตัวที่ 2 ดูว่าใน 200 อันดับนี้นะครับ จะต้องเป็นหุ้นที่มี Free Float นะครับเกิน 20%ใครที่ Free Float ไม่ถึง 20%คัดออก นะครับ Free Float นี้เขานับเฉพาะ หุ้นที่มีการซื้อขายหมุนเวียนในกระดานนะฮะ อย่างเป็นหุ้นที่ผู้ถือหุ้นที่เป็นผู้ก่อตั้งถือมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกไม่เคยซื้อขายเลยเนี่ย อันนี้ไม่นับเป็น free float หรือหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่นักลงทุนที่ซื้อแล้วถือเก็บยาว ก็ไม่นับเป็น free float นะครับ ถ้า free float ไม่ถึง 20%คัดออก พอได้เกณฑ์ free float แล้วนะครับ หุ้นที่เหลือเนี่ยจะไม่ถึง 200 ละ ก็มาสู่ตะแกรงตัวที่ 3 ตะแกรงตัวที่ 3 เนี่ยเขาต้องการให้หุ้นที่อยู่ในเซ็ต50หรือว่าเซ็ต100เนี่ยนะครับ มีปริมาณการซื้อขายที่สูง อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม วิธีการเขาคือว่า เขาจะเอา ปริมาณการซื้อขายของหุ้นทุกตัว ในตลาดมา คูณกันดูว่าใน 1 เดือนเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายรวมเท่าไหร่ แล้วเอาจำนวนหุ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มี 600 บริษัท ก็เอา 600 เนี่ยไปหารดู นะครับ มันก็จะได้มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ย ต่อเดือนสำหรับหุ้นนั้นๆขึ้นมา ต่อหุ้นเนี่ยสำหรับบริษัทจดทะเบียนหนึ่งบริษัทเนี่ยออกมาว่าเท่าไหร่นะครับ เกณฑ์เขาตั้งขึ้นมาก็คือว่า บริษัทที่จะผ่านเข้ารอบไปนะครับ จะต้องมีการซื้อขายมากกว่าหรือเท่ากับ 50%ของค่าเฉลี่ยตัวนี้ นะครับ อันนี้ป้องกันไม่ให้โอเคคุณมี free float แล้ว แต่สุดท้ายไม่มีการซื้อขาย มันก็ทำให้หุ้นที่อยู่ในกลุ่ม SET 100 SET 50ไม่ได้รับการสนใจอยู่ดีถูกไหมครับ ก็เลยมีเกณฑ์ตัวนี้เข้ามา แล้วเกิน 50%หรือเท่ากับมากกว่าเท่ากับหรือมากกว่า 50%เนี่ยนะครับ ต้องกินเวลาช่วง 9 เดือนจาก 12 เดือน ต้องมีความสม่ำเสมอด้วย นะครับ อันนี้คือเกณฑ์ทั้งหมด นะครับ ใครผ่านเข้ามา 105 อันดับแรก 50 อันดับแรกจะอยู่ในเซ็ต50 อันดับถัดไปจนถึง 100 ก็กลายเป็นเซ็ต100แล้วก็มีสำรอง 5 อันดับนะครับ สำรองนี้ในกรณีที่ผู้ที่อยู่ตามตำแหน่งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ด้วยเหตุอะไรก็ตามเหมือน Miss Universe นะครับ ก็จะเอาสำรองเนี่ยเข้ามาคำนวณในบัญชีตัวนี้แทน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยโยงเข้ามาว่า ถ้าเป็นในเรื่องของตัวการซื้อคืนหุ้น นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องถ้าอยากอยู่ในเซ็ต100เซ็ต50นะครับ ก็ต้องระวังในนี้ด้วยนะครับ จริงๆมันมีเงื่อนไขที่ปรับปรุงซ่อมแซมได้นะครับ อย่างสมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยเราบอกเงื่อนไขเข้มงวดมากเลย แต่ถ้าหากว่ามีหุ้นไม่ถึง105ตัวจริงๆเนี่ย เขาจะค่อยๆลดราคาอย่างเช่น9เดือนจาก12เดือนเนี่ยลดลงมาเหลือ6เดือนก็ได้ นะครับหรือปริมาณการซื้อขายต้องมากกว่าหรือ 50% ของค่าเฉลี่ยก็ลดลงมาทีละ 5% ก็ได้อะไรประมาณนั้นนะจนกว่าจะได้ครบตามเกณฑ์นะครับอันนั้นก็เป็น detail ของตัวรายละเอียด นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้นะครับก็เลยโยงไปว่าถ้าในเคสที่เรามีกระแสเงินสด เหลืออยู่มากๆปันผลก็ปันไปแล้วนะครับจะซื้อคืนหุ้นทำไหมก็น่าทำถ้าสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าจะทำแล้วให้ดูเรื่อง free float ด้วยเพราะมันจะเป็นข้อจำกัดประการสำคัญนะครับในการที่หุ้นของเราจะคึกคักหรือไม่คึกคักในโอกาสต่อๆไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของตัว กระแสเงินสดนะครับทีนี้ในบริษัทเดียวกัน ลองมาดูสิครับ เมื่อเช้าเนี้ย เราเห็นว่า บริษัทนี้สินทรัพย์จำได้ไหมครับ 38,000 ล้าน นะครับมันเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องตั้ง 15,000 ล้านอ่ะ โอ้ยโทษครับสินทรัพย์สภาพคล่องนี่ประมาณเกือบ 20,000 ไปปลายเกือบ 30,000 ล้านแล้วมีหนี้สินแค่ 15,000 ล้าน ถูกไหมครับสภาพคล่องก็ดีหนี้ก็น้อยแล้ว cash flow เป็นยังไงบ้าง